พี่วันจะอยู่อะไรยังฟ้องโซเชียลอยู่เลยคนไม่ไปงานวันเกิดพี่วันก็ออกมาฟ้องโซเชียล
ทำไมอ่ะ
คือพี่วันบอกว่าใจร้ายใจดำมีคนไม่ให้มางานวันเกิดพี่วัน แล้วเจ้าตัวก็เอาไลน์มาแชร์เลยเอาภาพไลน์ขึ้นมาบอกว่าเนี่ยมางานวันเกิดพี่ไหมครับนะคนถามน่าจะเป็นคุณวันอยู่บำรุงส่วนคนตอบค่ะตอบว่าพี่ก็อยากจะไปนะอยากไปหาอาเหลิมด้วยแต่ว่ามีคนเตือนว่าช่วงนี้การเมืองมันร้อน การเมืองมันร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจจะไปอยากเอาจุดๆไปฝากท่านด้วยอยากขอโทษพี่หนุ่มด้วยครับไปไม่ได้จริงๆครับ ใจร้ายใจดำห้ามแม้กระทั่งไม่ให้คนมางานวันเกิดผม คอมเมนต์ที่เป็น top เลยเนี่ยบอกว่า หน้าเหลี่ยมแล้วยังใจแคบอีก
อ๋อก็ ห้ามไม่ให้
top comment บอกหน้าเหลี่ยมแล้วยังใจแคบอีก
ห้ามไม่ให้
สสเอยสมาชิกพรรคเอยไปร่วมงานวันเกิดคุณวันอยู่บำรุง
ทักษิณกับ อุ๊งอิ๊งห้ามไม่ให้พรรคเพื่อไทยไปงานวันเกิดวันอยู่บำรุง ทำไมพี่วันไม่ชวนพี่ปองอ่ะ พี่ปองอยู่ได้ถึงตี 4เลยนะ
แต่ช่วงนี้พี่ปองดื่มไม่ได้นะ
ได้ถ้าเป็นพี่วันน่ะ
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นพี่วันเนี่ยแล้วพวกเราเนี่ยไปหมดเลย พี่วันโทรมาดิ
พวกเราเหล่ามาชุมนุมเลยนะพี่วาน
เอ้ยแล้วพวกเรานะมันนะพี่วันเราร้องเพลงได้นะเราเต้นได้นะเราร้องได้ทุกเพลงเต้นได้ทุกเพลงเพลงไหนเราร้องไม่ได้เราก็ร้อง เฮ้ยพี่วันไม่ต้องจ้างวงดนตรีเรามีเอง โถไม่ชวนเรา